สวัสดีครับ Talkสภาสัปดาห์นี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ยังคงเป็นการวิเคราะห์การเมืองนะครับที่ผ่านมาแล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีหลายเหตุการณ์นะครับ แต่ว่าที่ไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นว่า ก็แสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าชัดสักทีหนึ่งก็ในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแต่ว่าชัดอย่างไรเนี่ยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ สองสาม เหตุการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิญญาเขาใหญ่หรือแม้กระทั่งเรื่องของความเคลื่อนไหวกรณีทำไมพลิกกลับมาเป็น กัญชาไม่กลับไปเป็นยาเสพติดซะแล้วหรือว่ายังไงแล้วก็รวมไปถึง เรื่องของสวด้วยนะครับสวสีน้ำเงินที่ปรากฏว่าก็ได้ประธานไปแล้วอันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าเป็นอย่างไร
ครับ เอาก่อนเลย ปฏิญญาเขาใหญ่
ครับ
ปฏิญญาเขาใหญ่มันเกิดขึ้นช่วงวันหยุดยาว
อืม
ซึ่งก็ไม่แปลกถ้าบรรดาคุณคุณท่านท่านทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เออเขาจะไปพักผ่อน
อืม
แล้วก็ไปออกรอบตีกอล์ฟกันตาม
รีสอร์ทของคุณอนุทินเนาะ
คุณอนุทิน
อืม
อ่า ก็ไปพักผ่อนแล้วก็ไปตีกอล์ฟ
ครับ
อ่า ไปกินข้าวที่โรงแรมที่โรงแรมของรีสอร์ท
อืม
อันนั้นก็ปกติ
ครับ
แต่มันก็เป็นก็ให้มองได้ว่า สองพรรคการเมือง
อืม
เพราะมีคนของพรรคเพื่อไทย และคุณอนุทินนี่เป็นภูมิใจไทย
ครับ
อ่า หรืออาจจะมีพรรคที่สามเป็นตัวเชื่อมคือเจ้าถิ่น คือคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภ
อืม
อ่ะ ไปปรากฏตัวอยู่ด้วย ก็อาจจะเป็นคนเชื่อมความสัมพันธ์ของสองพรรคนี้ให้มัน
ครับ อืม
อ่ะ แนบแน่นยิ่งขึ้นเหรอ เพราะว่าก่อนหน้านี้สองพรรคเขาเนี่ยมีปัญหามีประเด็นกันเรื่องกัญชาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
อืม อืมครับ
กัญชาจะกลับไปเป็นยาเสพติดหรือว่าจะยังคงอยู่แบบนี้ต่อไป
อืม
แล้วก็มีพรบควบคุมอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
อันนั้นคือมันเกิดขึ้นพอมีปฏิญญาเขาใหญ่ แล้วก็ มันก็ตามมาเลย
อืม
พอเปิดทำงานมาปุ๊บ อ่ะ คุณเศรษฐา
อืม
ก็เรียกทั้งคุณอนุทิน คุณสมศักดิ์
อืม
โต้โผของทั้งสองฝ่ายก็จากเพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทย
อืม
อ่ะ มาเหมือนกับมาเปิดอกคุยกัน
อืม
สุดท้ายก็เคาะมีคำสั่งออกมาอย่างเป็นทางการว่าเดี๋ยวจะกัญชาเนี่ยจะต้องมีพรบมาควบคุม
ครับ
ก็คณะกรรมการปปสก็ยังไม่ต้องประชุม
อืม
แต่ในส่วนของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดเนี่ย
อืม
ชุดที่กระทรวงสาธารณสุขทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
ครับ
ก็จะต้องไปประชุมใหม่เพื่อกลับมติเหรอ
อืม
แล้วมันกลับไปกลับมาคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดชุดนั้นน่ะเดิมทีก็เป็นคนปล่อยผีกัญชามาทีหนึ่งแล้ว
อืม อืม
พอจะดึงกลับ อ่ะ อีกคล้อยหลังกันแค่ไม่กี่วัน
ก็กลับ
ก็ต้องกลับไป
อืม
ปล่อยผีเหมือนเดิมอีกอ่ะ
อืม
อันเนี้ยมันน่าสนใจว่ามันเป็นเพราะปฏิญญาเขาใหญ่หรือเปล่า
แต่ก่อนหน้าที่จะมีการไปพบกันที่เขาใหญ่เนี่ย ปรากฏว่าถ้าเราจำได้ตอนนั้นก็คุณอนุทินเนี่ยประกาศบอกว่าอะไรนะ
คุณอนุทินขยับออกตัวแรงมาก
อ่า ครับ
ตอนแรกบอกว่าจะโหวตสวน
อืม
อาจจะจะโหวตโนก่อน
อืม
ตอนแรกถ้าประชุมปปสเนี่ยจะโหวตโน
ครับ
พอถัดมาอีกสองวันบอกว่าได้แจ้งท่านนายกแจ้งคุณเศรษฐาแล้วบอกว่าจะโหวตสวน
อืม ครับ อืม
แล้วก็ตามติดมาด้วยคุณพีรพันธ์บอกว่า
อืม
คนคนเดียวกันพูดเรื่องเดียวกันเนี่ย
อืม
มันจะกลับไปกลับมาไม่ได้
อืม ครับ
อืมอันเนี้ยมันก็เลยชัดไง
อืม
ว่าการพบปะพูดคุยกันที่เขาใหญ่
อืม
แล้วก็ทำให้เรื่องของกัญชามันกลับมาอยู่ในสถานการณ์เดิม
อืม
ในในจุดที่พรรคภูมิใจไทยเขาพึงพอใจเนี่ย
อืม
ใครจะบอกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาใหญ่เนี่ยผมก็ไม่เชื่อ
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าไม่มีอะไรก็จริงอ่ะแต่ผมไม่เชื่อ
อืม
เพราะมันมันสอดรับกันกันเกินไปอ่ะ
ใช่ อ่า และอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ามีเรื่องสวด้วยหรือเปล่า
ไอ้สวเนี่ยจริงๆต่อให้ไม่มี
อืม ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เรื่องราวที่เขาใหญ่มันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
แต่แต่
มันเหมือนกับตอนตั้งแต่วันที่เขามีการโหวตสวระดับประเทศแล้ว
อืม อืม
ปล่อยกันให้เข้ามาได้ยังไงมากลุ่มบ้านใหญ่กลุ่มฝั่งนั้นเข้ามาเป็นเป็นหลักร้อยอ่ะ
อืม แต่ช่วงเวลาเดียวกันนะนะ อ่า ถัดมาจากเขา เขาใหญ่ในช่วงกลุ่มๆอยู่ตรงนั้นแหละปรากฏว่าอีกวันหนึ่งหรือยังไงเนี่ย
ครับ
เขา เขา ร้อยห้าสิบสวเขาบอกเขาไปคุยกันที่โรงแรมตรง ตรงสลังน้ำใช่ไหม
ซอยรางน้ำภูแมน
อืม อ่า ภูแมน
ใช่ก็เดิมทีเขามีไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไง
อืม
เขามีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนตอนที่มีมติเคาะเสนอชื่อคุณมงคลสุรัตน์สัจจะ
อืม อืม
เป็นประธานพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์เป็นรองที่หนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็คุณบุญส่งน้อยโสพลเป็นรองคนที่สองอันนี้จากฟากฝั่งของ
ครับ อืม
สวสีน้ำเงินที่เขาเคาะมาตอนนั้นน่ะเขาบอกว่ามีเสียงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียง
อืม อืม
แต่พอมาโหวตจริงๆอ่ะ
อืม
ได้เกินหมดทุกคนนะ
อืมอืม
หนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงที่มีตั้งต้น
ครับ
อ่ะประธานคุณมงคลได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
อืม
รองหนึ่งพลเอกเกรียงไกรได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วน
อืม
อ่ะแล้วก็
คุณบุญส่งเยอะสุด
มากสุดเลยคุณบุญส่งเนี่ยได้มาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
อืม อืม
นั่นก็เป็นบทสรุปเลยว่าสวเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนใหญ่
อืม
มีความเหนียวแน่นปึกแผ่น
อืม
ง่ายๆหลังจากนี้ผมมองเลยว่าถ้าใครเสนอแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ถ้าสวชุดนี้ไม่เอา
อืม
ทุกอย่างก็ไปต่อไม่ได้
อืม
เพราะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต่อให้อยู่ในที่ประชุมร่วมรัฐสภาเสียงรัฐบาลมีมากถึงสามร้อยสิบสี่เสียง
อืม
ต้องการเพิ่มอีกแค่ ห้าสิบเสียง
อืม
เพื่อให้ได้ เสียงสว
ก็ไม่พออีกนะ
ก็ไม่พอ
อืม
ถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยไม่แก้
ถ้าจะเอาจะมาจากสภา ถ้าคุณจะทำสีน้ำเงินไม่เอาด้วยนี่ไม่ได้เลย
ไม่เอาด้วยไม่ได้เลย
อืม
อ่ะเขามีแพ็ค
อืม
ใหญ่มากร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยเออ
อืม อืม
แล้วหนึ่งในสามเนี่ยมันคือหกสิบห้า
อืม
ของสองร้อย
ครับ
โอ้ต้องได้หกสิบห้าถ้าภูมิใจไทยไม่พยักหน้าน่ะ
อืม
โอ้โหคิดดูการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะ
อืม อืม
มันจะทำได้ยังไง
อืม
อันนั้นคือมองลึกๆแล้วลึกไปกว่านั้น
อืม
การสรรหาองค์กรอิสระคุณศักดา
ใช่มันเป็นเข้าฤดูกาลแล้วนะเพราะว่าจะหมดวาระกันหลาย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 องค์กรเลยอืม
โอ้ ที่หมดวาระ ที่หมดวาระเพราะอายุเจ็ดสิบไปแล้ว สองสาม
อืม
คน
อืม
กำลังอยู่ในกระบวนการอ่ะเปิดรับสมัครแล้วอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่
อืม อืม
แล้วหลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี
อืม
มีอีกประมาณสิบคน
อืมไม่น้อยเลยนะ
ที่จะหมดวาระ
อืม
แล้วให้สวชุดใหม่ในในชุดนี้สรรหา
อืม
แล้วนั่นดิดูดิกลุ่มก้อนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ย
อืม อืม
โอ้ถ้าเขายกมือกันเป็นฝักถั่วแบบนี้ต่อไปเนี่ย
อืม
ก็เท่ากับว่าอ่ะสายสีน้ำเงินคุมหมด
อืม
องค์กรอิสระทุกองค์กร
อืม
มันน่าสนใจมันค่อนข้างน่ากลัว
อืม
เพราะองค์กรเหล่านั้นมันคอยตรวจสอบการทำงานของทั้งรัฐบาลของทั้งฝ่ายสภามันสามารถตรวจสอบได้
อืม อืม
แต่ถ้า มีแบบนี้
อืม
เขาบอกว่าสวเป็นกลาง แต่แต่จากการภาพที่ออกมาเนี่ยมันไม่เป็นกลางเลย
อืม อืม
มันเอียงข้างชัดเจนมาก
เป๊ะเป๊ะเลยนะคือนัดกันมาแค่ไหนก็ประมาณนั้นเลย
โอ้ มันไม่ต่างอะไรจาก
ไม่แตกแถวเลย
ไม่ไม่ต่างอะไรจากสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสชเลยนะ
อืม อืม
อันนั้นเนี่ยสั่งขวาหันซ้ายหันได้ตามปกติแต่อันนี้คือน้องๆอ่ะ
อืม อืม
ถึงจะ ไม่ขวาหันซ้ายหันแบบนั้นไม่ยกมือแต่แถวตรงแบบนั้นแต่ถ้ามาร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเสียงแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
ค่อนข้างน่ากลัว
ใช่เพราะว่าเบ็ดเสร็จก็คือเอาเข้าจริงเหลือเหลือสักเท่าไหร่เองยี่สิบกว่ามั้งถ้าถ้าทั้งหมดเอ่อร้อยร้อยหกสิบเจ็ดนะ
ยี่สิบสามเสียง
อ่าเหลือยี่สิบสามเสียงอืม
ยี่สิบสามเสียงคือกลุ่มไหนกลุ่มสวพันธุ์ใหม่
อืม
ของอาจารย์นันทนาเหรอ
อืม
กลุ่มสวสีขาว ของคุณหมอเปรมศักดิ์
อืม
รวมกันแล้วสอง
รวมกันแล้วก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีแหละอืมยี่สิบกว่า
สองกลุ่มนี้แค่ยี่สิบสามเสียงจะทำอะไรได้
อืม
ถ้าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ถ้า กลุ่มใหญ่เขาไม่พยักหน้า
อืม
เขาไม่เอออด้วยกับในสิ่งที่สภาล่างจะเข้าชื่อ
อืม
หรือสภาล่างจะเสนออะไรมาเนี่ย แม้กระทั่งร่างกฎหมายอ่ะต่อให้มันกฎหมายมันบอกว่าคว่ำเลยไม่ได้
อืม อืม
มันสามารถโต้แย้งกลับไปได้ว่าแบบนี้ไม่ดีต้องให้สภาล่างทำใหม่
อืม อืม
มันก็ยืดเยื้อเสียเวลา
อืมคือจะทำอะไรมันก็ไม่ไม่สะดวกโยธิน
มันมันไม่สะดวกมันไม่ราบรื่นอ่ะถ้าสภาสูงเป็นแบบนี้
อืม อืม แต่หัวใจหลักเนี่ยอยู่ที่เอ่อการเลือกสรรองค์กรอิสระหรือว่าการ
ก็
เอ่อเลือกองค์กรอิสระคณะกรรมการองค์กรอิสระนั่นแหละ
ก็นั่นแหละ ถ้าได้ร้อย
อืม
ร้อยห้าสิบเสียงมาเป็นแบบนี้นะ
อืม
คณะกรรมการองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย
อืม
มีแนวโน้ม
อืม
ว่าจะเป็นสายหรือว่า กลุ่มใกล้เคียงกับสวนี่แหละ
อืม ก็เฉดเฉดเดียวกันอ่าอืม
เฉดเดียวกันอ่าเฉดสีเดียวกันนี่แหละอีก
อืม
มันจะมันมันจะไม่เป็นกลางการเมือง
อืม
สักเท่าไหร่ไง
และตอนนี้เนี่ยการที่จะไปตรวจสอบนู่นนี่นั่นอะไรกับนักการเมืองโดยเฉพาะถ้าหากว่า
คือ
วันไหนวันดีคืนดีเกิดมีคดีของ
คือ คุณศักดาผมไม่ต้องไปตรวจสอบนักการเมืองอื่น
อืม อืม อืม
ตรวจสอบกรณีวุฒิการศึกษาของหมอเกตก่อนนะ
อืม
สวเนี่ยจะต้องเข้าชื่อกัน
อืม
หนึ่งในห้า
อืม
เพื่อยื่นตรวจสอบทางจริยธรรม
อืม
สามารถทำได้แล้วหรือยัง
อืม
มียี่สิบสามคนเนี่ยยังทำไม่ได้นะ
อืม อืม
เพราะวันเมื่อวานเห็นชัดว่าคุณหมอเกต
อืม
ตอนนั่งเนี่ย นั่งอยู่กับใครนั่งอยู่ใกล้พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์
อืม อืม อืม
บ่งบอกหรือว่าอยู่เฉดไหน
อืม
อ่าแล้วจะไปตรวจสอบไปจริยธรรมกันยังไง
อืม
สวพันใหม่จะยื่นตรวจสอบยื่นได้ไหม
อืม
มีเสียงแค่ยี่สิบสามเสียง
อืม
มันไม่ถึงหนึ่งในห้า
อ่ามันยากมาก
มันยากมากอันนั้นก็
อืม อืม
ต้องรอดูกันไปว่าพอทำงานแล้วเนี่ย มันจะมีความเป็นเขาเรียกอะไรล่ะมีความหลากหลายตามสาขาอาชีพที่
อืม
ที่คุณได้รับการคัดสรรกันมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืม อืมนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสวแต่ว่าที่เรื่องที่มาในช่วงกลางสัปดาห์นะกลางสัปดาห์
มัน มันเป็นเรื่องความหวังของประชาชนอันเนี้ย
โอ้อันนี้ นายกเองก็นายกเศรษฐาประกาศไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่า
จะแถลงเอง
ชัดแน่แล้วก็จะเป็นคนแถลงเอง
ชัดแน่ จะแถลงเอง
ชัดแน่ๆเลย
แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ
อืม
อ่ะก็ยอมรับคุณเศรษฐาบอกว่าติดภารกิจ
อืม
ก็ต้องยอมรับไปว่ามันติดภารกิจ
อืม
ก็ให้คุณพิชัยชุณหวชิระ
อืม
รองนายกและก็รัฐมนตรีคลัง
อืม
เป็นหัวหน้าทีมในการมาแถลง
อืม อืม
ร่วมกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล
อืม อืม
สามรัฐมนตรีคลัง
ก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีคลังนะรัฐมนตรีว่าการคลังแล้วก็รองนายกเศรษฐกิจนะ
ใช่
อืมเพราะคุณเศรษฐานี่ไม่ได้เป็นคลังแล้ว
เป็นทีมของเพื่อไทยล้วนๆก็
อืม
มาแถลง
แต่ว่ามันชัดกว่าครั้งที่แล้วไหม
ชัดขึ้นคุณคุณศักดาผมยอมรับเลยว่าชัดขึ้น
อ๋ออืม อืมอืม
แต่ชัดขึ้นแบบเนี้ย มันมันไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นสักเท่าไหร่ไง
อืม
อันดับแรกนะ ชัดคือเริ่มลงทะเบียน
อืม
ผ่านแอปทางรัฐเนี่ย
อืม
ประชาชนทั่วไปที่มีอ่ะผ่านมือถือนะ
อืม
ที่เป็น
แอปพลิเคชัน
ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ
อ่า ทางรัฐอ่า
ทางรัฐ
อ่ารัฐรัฐะแหละอืมอืม
อืม รัฐะใช่ อันนี้คือหนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้า
อืม
กันยายนเดือนครึ่งใช้ให้ลงทะเบียน
อืม อืม
สำหรับประชาชน
อืมอืม
อันนี้คือคนที่มีสมาร์ทโฟน
สำหรับคนที่มีตัว
โทรศัพท์ที่สามารถ
โทรศัพท์ทั้งสมาร์ทโฟนทั้ง Android อะไรก็ว่าไป
จ้า
Android หรือว่า iOS นะอืม
ใช่อันนั้นคือสมาร์ทโฟนลงทะเบียน
อืม อืม
หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายนอันนี้ชัดเจน
อืม อืม
ส่วนไอ้คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
เขาบอกว่าลงทะเบียนได้เหมือนกัน
อืม
ลงทะเบียนโดยใช้บัตรประชาชนแต่ให้ลงที่ไหนเนี่ย
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ชัด
อืม
บอกแต่ว่าจะลงกันระหว่างวันที่
อืม
สิบหกกันยาถึงสิบห้าตุลาคม
อืม อืม
ก็อีกสี่สิบห้าวันเหมือนกัน
อืม
เบ็ดเสร็จน่ะสองกลุ่ม
อืม
ใช้เวลาในการลงทะเบียน
อืม
เก้าสิบวัน
อืมอืมเก้าสิบวัน
<laughs> นานไปไหมลงทะเบียน
แต่เขาบอกว่าไตรมาสสี่ต้องได้ใช้ใช่ไหม
ก็
อืม
เดี๋ยวคุณศักดาบอกว่าไตรมาสสี่จะต้องได้ใช้แต่เขาให้ร้านค้าน่ะ
อืม อืม
เริ่มลงทะเบียนหนึ่งตุลาคมนะ
โอ้ก็เกือบ
หนึ่งตุลาคมเนี่ยคือมันเข้าไตรมาสสี่ไปแล้ว
อ่ามันคาบเส้นแล้วนะ
แล้วแล้ว
อืม
ร้านค้าเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการลงทะเบียนอีกอีกกี่วัน
อืม
จะสามสิบวันหรือสี่สิบห้าวันอีกอ่ะ
อืม
อ่าแล้วจะได้ใช้กันตอนไหนเงิน
อืมอืม
อันนี้แหละที่มันไม่ชัดอ่ะ
เขาบอกว่ามันมีพายุหมุนสี่สี่สี่ลูก
โอ้ อย่าไปคาดหวังพายุหมุนก่อนตอนนี้
อืม อ่า
ในเมื่อคุณ ตีกรอบกว้างเหลือเกินลงทะเบียนสมาร์ทโฟนสี่สิบห้าวัน
อืม อืม
ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนอ่ะที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีกสี่สิบห้าวันรวมเป็นเก้าสิบวัน
อืม อืม อืม
อ่ะแล้วร้านค้าลงกี่วัน
อืม
คุณบอกว่าลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
อืม
อ่ะถ้าเกิดลงทะเบียนร้านค้าใช้เวลาอีกสี่สิบห้าวัน
อืม อืม
สี่สิบห้าวันนับจากหนึ่งตุลาคมไปก็เท่ากับถึง
อืม เดือนกว่านะ
สิบห้าพฤศจิกายน
พฤศจิกาอืม
อ้าว เหลือเวลาใช้ไตรมาสสี่ก็เหลือแค่เดือนธันวาคมเดือนเดียวแล้วสิท่านนั้น
อืม อืมกระชั้นกระชั้นมาก
เพราะ เพราะกว่าจะลงทะเบียนได้มันก็ต้องมีการตรวจสอบระบบมีการยืนยันตัวตนมีการโน่นนี่นั่นอีก
อืม อ่าแล้วจะเปิดใช้ขึ้นมาระบบล่มเริ่มอะไรไม่ต้องเผื่อเวลาอีกไหมเทสอะไรไหมอืม
อ่า ก็ต้องเผื่อเวลาอีก ก็ต้องเผื่อเวลาอีกนั่นแหละใช้เงินไตรมาสสี่ผมดูแล้วอ่ะ
อืม อืม
เร็วที่สุด คือช่วงประมาณ สิบวันสุดท้าย
อืม
ของเดือนธันวาคม
ก่อนจะขึ้นปีใหม่
ก่อนขึ้นปีใหม่
อืม
ด้วยเหตุผลที่ผมอนุมานแบบนี้
อืม
เพราะต้องการให้กลับไปเพราะในเงื่อนไขการใช้เงิน
ใช้ได้แค่ในอำเภอ อืม
ใช้เงินได้แค่ภายในอำเภอที่ตัวเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอันนั้น
ภูมิลำเนา อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องไปใช้ช่วงปีใหม่ช่วงเดียว
คือ คือยังไงก็ต้องกลับบ้านไปใช้
กลับบ้านไปใช้อ่า
อืม
เหมือนผมเนี่ย
อืม
อยู่ชานเมืองหน่อยอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็ใช้ได้อยู่แค่ในโซนอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
อืม อืม ซื้อออนไลน์ไม่ได้นะต้องกลับ
ต้องไปต้องซื้อแบบต่อหน้า
ต้องไปซื้อต่อหน้าเลยนะ
face to face อ่า
เออ เออ อืม
นี่แหละมันมันชัดขึ้นมาแค่นี้ไง
อืม
ชัดขึ้นมาแล้วแต่มันชัดขึ้นมาในข้อที่มันเป็นกังวล
อืม อืมอืม
จะจะบอกว่ายังไงอะ กังวลเดิมเรากังวลเรื่องงบประมาณ
อืม
ไม่รู้ว่าจะผ่านไหม
อืม
ทั้งของปีหกหกทั้งของปีหกเจ็ด
อืม อืม
ของปีหกแปดตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของสภา
อืม อืม
ซึ่งไอ้ขั้นตอนของหกเจ็ดอ่ะมันจะเร็วสิ้นเดือนนี้ก็จะเข้าวาระสองวาระสามก็จะจบ
อืม อืม อืม
แต่ไอ้ของตัวปีงบประมาณหกแปดอ่ะ
อืม
เดิมทีเขาตั้งกันไว้กลางเดือนสิงกลางเดือนสิงหาคมประมาณสัปดาห์ที่สามเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
จะกลับเข้าสภาวาระสองวาระสาม
อืม
ผ่านไหมอันนั้นอีกเรื่องนึง
อืม
แต่พอผ่านแล้วก็ต้องมีระยะเวลาให้กับทางสวชุดใหม่พิจารณาอีกประมาณสามสิบวันอะเป็นอย่างน้อยอะ
ใช่ อืม อืม อ่า
แล้วมันจะกว่าจะสวพิจารณาเสร็จกว่าจะได้นำขึ้นทูลเกล้า
อืม
งบประมาณปีหกแปดจะได้ใช้ตรงเป๊ะๆหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปหรือเปล่า
อืม อืม อันนั้นก็ยัง ยัง ยังยังเป็นเวลาที่ไอ้นี่เหมือนกันนะ
ก็
ก็ยัง
ก็สุ่มเสี่ยงอะ
สุ่มเสี่ยงกันอยู่
สุ่มเสี่ยงว่ามันจะเอาเงินดิจิตอลมาใช้ได้ทันทันเวลาหรือเปล่าไง
อืม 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 อือฮึ
ไตรมาสสี่
ซึ่ง timing มันก็ มันก็ก้ำกึ่งกัน
คุณ
ระหว่าง timing ของ ดิจิทัลวอลเล็ต ด้วยเหมือนกัน
คุณศักดาต้องย้อนกลับไปดูปีงบประมาณหกเจ็ด
อืม อืม
ตอนนั้นมันล่าช้าห้าเดือน
อืม
กว่าจะได้ใช้
อืม
พรบกฎหมายงบประมาณนะ
อืม
เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าเกิดมีความล่าช้าอีกสัก หนึ่งถึงสอง เดือน
อืม
มันจะทันไหมไง
อืมคราวที่แล้วนี่อยู่ในสวชุดเดิมใช่ไหม
อันนั้น อยู่ในสวชุดเดิม
อ่า ชุดเดิม
อ่าอยู่ในรัฐบาลใหม่แต่
อืม อืมแต่เป็นสวชุดเก่า
รัฐบาลใหม่แต่สวชุดเก่าแต่สวชุดเก่าชุดนั้นเขามีประสบการณ์มาหลายปีเขาทำงานเร็ว
อืม อืม อันนี้มือใหม่เลยนะ
แต่รอบนี้มันมือใหม่ป้ายแดง
ป้ายแดงเลย อืม อืม
และที่สำคัญคือมือใหม่ป้ายแดงแบบเป็นกลุ่มก้อน
อืม อืม
อืมมันจะเป็นไปในแนวทางไหนในการพิจารณางบประมาณ
อืม อืม อันนี้ก็เป็น เป็นอันหนึ่งที่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมชัดได้แค่นี้ หรือจะเกี่ยวกับ
มันชัด มันชัดได้แค่นี้ก็เพราะว่าคนที่มาแถลงเนี่ย
อืม อืม
มีอำนาจแค่นี้หรือเปล่า
อืม อืม แล้วทำไมเจ้าตัวไม่มาแถลง ก็คือ
ก็
ที่ผ่านมานี่แถลงทุกแมตช์
ก็อ้างก็เขาบอกแล้วเขาติดภารกิจอันนั้นผมก็ยอมรับแต่ผมกังวลนะ
อืม อืม อืม
กังวลไปถึงเรื่องคดีความมากกว่า
นั่นน่ะสิ มันก็มาในสัปดาห์เดียวกันด้วยนะ ว่า
คดีความเนี่ยวันเดียวกันเลยกับวันที่แถลงดิจิทัลวอลเล็ตศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ใช่ อืม
มีคำสั่งนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีถอดถอนคุณเศรษฐาเนี่ยออกจากตำแหน่งกรณีแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนัดเลย
อืม อืม อืมอืม อืม สิบสี่
สิบสี่สิงหาคม
โอ้โห เลข เลขนี้สวยนะ
สิบสี่อีกครั้ง
สิบสี่ครั้งนะ
อ่า
อ่า
สิบสี่สิงหาคมนัดเวลาบ่ายสาม
คนชั้นสิบสี่ เลขเดียวกับคนชั้นสิบสี่เลย
อ่ะ
อืม
นั่นแหละ
อืม
มันก่อนเรียกว่านัดอ่านคำวินิจฉัยว่าจะถูกถอดถอนหรือไม่ถอดถอนเนี่ย
อืม
หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะครบหนึ่งปีการทำงานเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐา
ใช่ เพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยก็ครบพร้อมกันกับคนชั้นสิบสี่เหมือนกันยี่สิบสอง
ครบ ใช่ ยี่สิบสองสิงหาเพราะฉะนั้นอันนี้ตัดสินสิบสี่สิงหาคิดดูแล้วกันมันเหลื่อมกันแบบนี้
อ่า อืม อืม
มันนี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณเศรษฐาไม่ยอมมาแถลงหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าแถลงไปและสุดท้ายตัวเองไม่ได้ทำเนี่ย
อืม
ตัวเองก็จะเสีย
อืม
แต่นี่ก็ให้รัฐมนตรีคลังมารับหน้า
อืม
แถลงไปก่อนรอรอจนกว่าตัวเองมีความชัดเจนแล้วค่อยแถลงใหม่เพราะคุณภูมิธรรมบอกจะแถลงถึงสามครั้งนะ
อืม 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 อืม
สามครั้งอ่ะกว่าจะได้ใช้เงินอ่ะคุณศักดาคิดดู
อืม
อันนี้คือแถลงครั้งครั้งที่ห้าแล้ว
แล้วที่คุณทิชานนท์บอกว่าเนี่ยเงื่อน เงื่อนเวลาที่กว่าจะไปถึงไตรมาสสี่เนี่ย
ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยจะไปถึงไตรมาสสี่หรือเปล่า
ก็วันที่สิบสี่ไง
อ่า
วันที่สิบสี่ไง
ดังนั้นเนี่ยถ้าอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วยังไง เจ้าเลิก
ก็ถ้า
เลิกก็ได้
เกิดว่าคุณเศรษฐาเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองวันที่สิบสี่สิงหานโยบายที่ทำมาจบหมดนะ
อืม
ที่แถลงต่อสภามาถือเป็นการยกเลิกจบดิจิตอลวอลเล็ตไม่ต้องทำต่อแล้ว
อืม
เว้นซะแต่โหวตนายกรัฐมนตรีรอบใหม่
อืม
ได้คนจากเพื่อไทยมาอีก
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตถึงจะสามารถเดินหน้าต่อได้
อืม
เพราะเป็นพรรคเดิมอาจจะใช้นโยบายเดิมในการเดินหน้าต่อ
อืม
ก็มีโอกาส
อ่าฮะ
คุณชัยเกษมนิติสิริ
อืมคุณอุ๊งอิ๊ง
คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
แพทองธารชินวัตร
อืม
คนหนึ่งคนใดมาสานต่อถ้าเกิดคุณเศรษฐาต้องอุบัติเหตุหรือเปล่า
อืม อืม
อ่ะอันนั้นดิจิตอลวอลเล็ตก็ไปต่อได้
อืม
แต่กลับกัน
อืม
ถ้าดีลลงดีลลับอะไรที่เขาพูดถึงกันอยู่เนี่ยมันมีจริงเนี่ย
อ่า
สลับนายกเนี่ย
อ่า
ถ้าเปลี่ยนเป็นคุณอนุทินขยับขึ้นมาเนี่ย
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตที่มันร่อแร่ที่มัน
อืม
ไปก็เสี่ยงผิดวินัยการเงินการคลังอะไรอยู่หลาย ๆ อย่างมีหลายคนจะฟ้องอยู่เนี่ย
อืม
ถ้าคุณเศรษฐาต้องหลุดจากตำแหน่ง
อืม
เปลี่ยนเป็นคุณอนุทินมา
อืม
นโยบายภูมิใจไทยก็จะกลับขึ้นมาเป็น
อืม
ตัวหลัก เพราะฉะนั้นดิจิทัลวอลเล็ตไม่ต้องทำก็ได้
อืม
ก็จบกันไปเจ้าแค่นี้
อืม
เพื่อไทยพยายามทำแล้ว
อืม
แต่มีปัญหา
อืม
อ่ะคุณเศรษฐาไปไม่ถึงฝั่งฝัน
อืม
เปลี่ยนนายก คุณอนุทินมา
อืม
หรือคนอื่นๆมา นโยบายนี้ก็ไม่ต้องทำแล้ว
อืม
ถ้าเป็นพรรคอื่นนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยต้องทำต่อ
อืม
แล้วทำต่อคนที่จะมามาสานต่อเนี่ย จะไหวไหมไง
อืม
กับไอ้ความสุ่มเสี่ยงขัดวินัยการเงินการคลังเนี่ย
อืม
แม้คุณสิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลจะบอกว่าเขาไม่ร้องหรอก
อืม
ร้องศาลปกครองร้ององค์กรอิสระ
อืม
คือเขาไม่ร้องแต่บรรดานักร้องอะมันมี
อืม
เขาไม่ร้อง เพราะว่าเขาไม่ชอบองค์กรอิสระ
อืม
อันนั้นคือจุดยืนของก้าวไกล
อืม
แต่บรรดานักร้องคนอื่นๆล่ะ
อืม
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนี่ คุณสนธิยาสวัสดีนี่
อืม
อ่ะไหนจะมีอย่างสวสมชายแสวงการอดีตสวสมชายแสวงการที่จับตาอยู่เนี่ยอ่ะ
อืม
ก็ยังมีอีกหลายคนที่เขาพร้อมจะร้องคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมอีกล่ะ
อืม อืม
อ่ะเขาพร้อมจะร้องศาลทั้งนั้น
อืม
ถ้ามันเกิดว่ามีกระบวนการอะไรที่มันชัดเจนว่าจะทำแล้วสุ่มเสี่ยง
อืม
จะขัดวินัยการเงินการคลัง
อืมก้าวไกลก็ไม่รู้จะได้ลองหรือเปล่า เพราะว่าจะไปก่อนหรือเปล่า
ก้าวไกล
อ่า
ต่อให้พรรคไปซะก่อน
อืม
แต่คนของเขายังอยู่
อืม อืม
และผมเชื่อว่า ร้อยห้าสิบเสียงของเขาจะขาดหายไปแค่ประมาณบวกลบแค่
อืม อืม
ยี่สิบ
อืม
ในส่วนที่เป็นกรรมการบริหารเท่านั้น
อืม
มันมีประวัติมันมีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ไป
พรรคโดนยุบย้ายไปอีกขั้วหนึ่ง
ไปไม่รอด
ตายเกลื่อน
ตายเกลื่อน
อ่าเพราะฉะนั้นรอบนี้เขาแพ็คแน่นแน่นอน
อืม อืม
ร้อยห้าสิบของคนเขาจะเหลือประมาณร้อยสามสิบห้า
อืม
เป็นอย่างน้อย
อืม
ผมว่าเขาก็ตั้งพรรคใหม่ได้สบาย
อืม
แต่จากเดิมที่เป็นเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อืม
เสียงในสภา เสียงเขาจะลดลงมาเป็นพรรคอันดับสองแค่นั้นเองเพราะว่ากรรมการบริหารพรรคเขาจะขาดหายไป
อืม อืม
เว้นแต่ คนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ย
อืม
สัปดาห์หน้าก่อนจะก่อนจะมีการตัดสินเนี่ยทยอยลาออก
ลาออก อืม อืมเพื่อให้แบบดันขึ้นมา
แล้วก็ ดันลำดับถัดมาขึ้นมาเพื่อจะมารักษาจำนวนเสียง
อืม อืม อืม
อันนั้นก็สามารถทำได้
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเป็นช่องโหว่ทางกฎหมาย
เทคนิคหน่อยอ่า
อ่าจะเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายก็ได้หรือจะเรียกว่าเป็นเทคนิคก็ได้อ่าอันนั้นก็แล้วแต่ใครจะเรียกกัน
อืม อืม อืม
อืม
อืม
แต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะ
อืม
คือชัดมาแค่นี้
อืม
มันไม่คุ้มค่ากับการรอคอยเลยนะ
อืมอืม
เพราะลำพังวันนั้นน่ะถ้าคุณเศรษฐาพูดซะให้หมด
อืม
วันที่มีการประชุมคณะกรรมการดิจิตอลน่ะ
อืม
ก็จบไม่ต้องแถลงวันนี้ก็ได้
อืม
เพราะคุณเศรษฐาก็บอกมาแล้วไปทวิตบอกแล้วว่าเริ่มลงทะเบียน
อืม
หนึ่งสิงหาคม
อืมนั่นก็ชัดในระดับพอสมควรแล้วนะอืม
ก็ชัดแล้ว และพอมาแถลงวันนี้แทนที่เราจะได้ชัดเพิ่มว่า
อืม อืม
จะได้เงินกันวันไหนไง
อืม
มันก็ไม่ชัด
อืม
มันก็มาได้แค่กรอบการลงทะเบียน
อืม
กรอบการยืนยันตัวตน
อืม
ว่ามีช่องทางไหนบ้างอ่ะว่ามันจะชัดยังไง
อืม
ส่วนไอ้ที่มาพูดชัดอีกว่ามันจะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม อืมอืมอืม นั่นก็เคยพูดมาแล้วป่ะ
เคยพูดมาแล้ว
อืมอืม
มันก็เท่ากับมันไม่มีอะไรชัดมากกว่าเดิม
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคนรออยู่ตอนนี้คือเขารอให้ คุณเศรษฐา พรรคเพื่อไทย
อืม
ชัดมากกว่านั้น
อืม
พูดมากกว่านั้น
อืม
จะจ่ายเงินวันที่เท่าไหร่กี่โมงถ้าพูดตรงนี้ชัด
อืม หรือ
คะแนนนิยมนะ
อืม
จากที่ ไลน์ Today
อืม
ทำมานะคุณเศรษฐาพลิกกลับขึ้นมานำคุณพิธาแล้วเนี่ย
อืมอืม
ถ้าวันนี้ตอบว่า ได้เงินวันที่เท่าไหร่นะ
อ่าอาจจะพุ่งขึ้นไปนะ
มันอาจจะพุ่งขึ้นไปอีก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืมอืม
แต่พออย่างเงี้ยเชื่อไหมถ้าทำรอบหน้าพอมันชัดได้แค่นี้
อืม อืม
คะแนนนิยมตกอีก
อ่า
เนี่ยกำลังจะสิ้นเดือนเดี๋ยวคะแนนนิยมสิ้นเดือนเนี่ยรอดูได้เลยคุณพิธาอาจจะยังนำอยู่เหมือนเดิมก็ได้
อืม อืม อืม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 อ่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเศรษฐาก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะชัดหรือเปล่า <laughs> ก็เลย
ใช่ ก็เลยไม่ไม่ไม่ชัดอะไรมาก
ก็เลยก็เลย ตรงนี้ก็เลยไม่ชัดไปด้วยหรือเปล่าอ่านะอันนี้ก็เป็น
ใช่
อ่าสามสี่เรื่องนะครับแล้วก็แต่ว่าเรื่องที่ไฮไลท์ของเราก็คือในเรื่องของโอกาสที่ประชาชนจะได้ใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือเปล่าแต่ที่บอกว่ามันตั้งคำถามเป็นว่า ทำไมถึงไม่ชัดหรือว่าทำไมถึงชัดได้แค่นี้อ่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม ก็นั่นแหละมีเหตุผลว่าชัดได้แค่นี้เพราะ
อืม อืม อืม
คุณเศรษฐายังไม่ชัดว่าตัวเองจะอยู่หรือจะไปหรือเปล่า
อ่า อืม ใช่อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับที่เราวิเคราะห์กันมาตรงนี้จะติดตาม Talk สภาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับ